สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอดูชื่อดังเผยดวงลุงพลปีนี้สุดปังดังได้เพราะบุญหนุนนำพ่อชมพู่ทำงานหนักถึงตั้งตัวได้เรียกได้ว่ายังเป็นเรื่องที่คนยังให้ความสนใจอยู่เป็นจำนวนมากสำหรับเรื่องราวของน้องชมพู่หนูน้อยวัยสามขวบที่หายขึ้นไปบนภูหินเหล็กไฟจนพบข่าวช็อกเหตุเกิดที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดอาจารย์มงคลรอดเที่ยงฉายาหมอดูไฮโซนำวันเดือนปีเกิดของคนในครอบครัวของน้องชมพู่ได้แก่ลุงพลนายอนามัยและน้าแต่ไปให้ทางหมอดูได้วิเคราะห์ถึงนิสัยใจคอตลอดจนดวงชะตาชีวิตในอดีตและอนาคตอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าการดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดผ่านไพ่ยิปซีครั้งนี้ทางทีมข่าวเองไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดว่าเป็นวันเดือนปีเกิดของบุคคลใดเป็นการให้หมอดูได้ทำการดูอ้างว่าเป็นดวงของบุคคลทั่วไปดวงชะตาของลุงพลชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่ที่ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า อายุ สี่สิบสี่ ปีโดยทางอาจารย์มงคลได้หยิบไพ่ออกมาจำนวน สิบ ใบในส่วนของอุปนิสัยนั้นเป็นคนมีความสามารถจิตใจดีแกร่งนิสัยจุกจิกมองการไกลและชีวิตค่อนข้างลำบากในอดีตต้องต่อสู้กับชีวิตส่วนชะตาชีวิตในอนาคตนั้นยิ่งอายุมากยิ่งได้ดีแม้ว่าจะมีมรสุมในช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเป็นคนดวงแข็งได้ไพ่เดอะซันที่หมายถึงมีดวงเป็นคนดังในทิศทางที่ดีประจวบกับไพ่อีกหนึ่งใบที่แสดงถึงนารีอุปถัมภ์อย่างไรก็ตามไม่ปรากฏไพ่ที่แสดงถึงความโหดร้ายหรือเชื่อมถึงเกณฑ์ฆาตกรสำหรับดวงของนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่วันเกิดตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อาจารย์มงคลระบุว่าไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เจ้าชายดาบสะท้อนถึงอารมณ์อำมหิตใจร้อนกดแรงวัยรุ่นใจร้อนเป็นดวงของคนขาดสติมีอุปสรรคสูงอุปนิสัยง่ายๆคือทำอะไรที่ขาดสติซึ่งดวงคนนี้ฉายแววที่น่าต้องสงสัยมากที่สุดทั้งสามคนเพราะดวงของเขาโกรธแล้วจะไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ส่วนชีวิตในอดีตของเขาจะเป็นคนที่เสียเพราะคำพูดและอารมณ์เป็นที่รักของพ่อแม่แต่เกเรขณะที่ดวงชะตาของนายนรินทร์ราโพหรือน้าแต่ที่มีศักดิ์เป็นน้าของน้องชมพู่เกิดวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบห้า ปีโดยทางอาจารย์ทำนายจากไพ่ว่าอุปนิสัยเป็นคนอ่อนไหวมีวิบากกรรมในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของความรักในส่วนของอายุ สามสิบห้า ปี อนาคตจะมีจุดเปลี่ยนแปลงเรื่องราวความรักจะมีความเข้มแข็งและสิ่งที่ดีจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์ทั้งนี้ไม่มีไพ่ที่บ่งบอกว่าหากคนนี้กระทำความผิดจะสำนึกและมีกรรมคอยหลอกหลอนให้ออกมายอมรับผิดซึ่งการทำความผิดหากทำจริงไพ่ก็บอกว่าเป็นการทำผิดด้วยอารมณ์ชั่ววูบขาดความอบอุ่นจากในอดีตท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ